วันนี้จะมาอัดคลิป Minecraft เวอร์ชัน10 0.12.1 นะครับผม potion เยอะแยะเลย สิ่งของมากมาย มากมายหลายประเภท แบบ เช่น Night Vision ไหนอะ Night Vision Night Vision หา Night Vision ไม่เจอกดมั่วๆไหนไหนน่าจะอยู่แถวนี้นะ อยู่ไหน Night Vision Night Vision Night Vision เอ้ย เดี๋ยวนี่เจอแล้วอันนี้ ไม่ใช่ โอเคอันนี้ กับใดที่พระจันทร์ขึ้นก็ไม่เป็นไร เพราะเรามี Night Vision Glass bottle เอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย ดื่มน้ำไม่มีวันหมดด้วย ดีดีดี สวัสดีพวก สวัสดี ฉันเป็น หนุ่ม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  หนุ่ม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  ไปดิไปถอยหลัง เอ้ยแบบนี้บังคับยากนะ ดาดีดา ดาดีดาดา ดา ดาดีดาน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 า นาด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 าไม่ใช่ละ ปาบปาบ โอเค มีอะไรเนี่ย enchanting enchant book มีอะไรเนี่ย speed อะไรไม่ต้องการ อีกอย่างนึงนะครับผม เวอร์ชันนี้มันจะมีกดวิ่งเร็วโดยการกดเดินหน้าสองครั้งปับปับ แล้วกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บบางคนที่เล่นเวอร์ชันเก่าอาจจะไม่ถนัดการบังคับแบบอ้าว แบบนี้นะครับผม โอเค เนี่ยครับก็มี อะไรวะ อ๋อที่ผมตั้งไว้ตอนก่อนที่จะมาอัดนะฮะโอเค ก็วันนี้ก็ อันนี้น้ำยาอะไรเนี่ย น้ำยาอะไรน้ำยาอะไร โอเคก็จะมีของ แบบพวกหัวอะไรพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็มีพวก อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอะ ก็บล็อกนี้นะครับผม Nether Quartz แล้วเวอร์ชันนี้เราสามารถไปนรกได้ด้วยนะครับผม โอเคก็ขอจบการอัดคลิปแค่นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ